สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องชมอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเมยวดี นะครับ เป็นอำเภอที่แยกมาจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แยกออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอนะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ และก็ยกฐานะเป็นอำเภอเมยวดีนะครับ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ อำเภอเมยวดีประกอบด้วย สี่ ตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้านนะครับ ได้แก่ ตำบลเมยวดี สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ ตำบลชุมพร สิบสี่ หมู่บ้าน ตำบลบุ่งเลิศนะครับ เก้า หมู่บ้าน ตำบลชมสะอาดนะครับ เก้า หมู่บ้าน คำขวัญของอำเภอเมยวดี เมยวดีเมืองพ่อศรีหราช สวยสะอาดด้วยน้ำใจ เลื่องลือไกลผ้าลายขิด ถิ่นผลิตอ้อยหวาน ทุกหมู่บ้านพัฒนา นะครับ นี่คือบ้านเมยวดี ตรงนี้เป็นสามแยกนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสี่หนึ่งแปด นะครับ นี่ครับเข้ามาอำเภอเมยวดี นะครับ ย่านนี้ถนนขยายเป็น เป็นสี่เลนนะครับ ยังเป็นสี่เลนครับ ขยายกว้างเป็นสี่เลน นะครับ ก็ถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจนะครับของอำเภอเมยวดี นี่ครับเป็นถนนสี่เลน นะครับ รองรับความเจริญนะครับของ บ้านเรือนนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่มีความเจริญของอำเภอเมยวดีนะครับ ที่มีปั๊มปตท.นะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านขาย ต่างๆนะครับ ก็อยู่ ถนนเส้นนี้แหละครับ ถือว่าเป็น เป็นย่านเศรษฐกิจนะครับ ที่มีตึกรามบ้านช่อง ตึกใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ตึกสองชั้นสามชั้น นะครับ อันนี้เป็นไฟแดงนะครับ ไฟแดง ถ้าตรงไปจะไป ตำบลภูเขาทองนะครับ อำเภอหนองพอก ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปโรงพยาบาล อำเภอเมยวดีนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับ ก็จะไปอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สี่แยกไฟแดงตรงนี้จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ สำหรับจับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องออกไปทางอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไฟเขียวพอดี นะครับ เพื่อไปชมศูนย์ราชการนะครับ ศูนย์ราชการของอำเภอเมยวดี นะครับ วิ่งตาม ก้นรถขนอ้อยนะครับ รถมาจากการไปขายอ้อยนะครับนี่ ขนอ้อยไปขายที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีโรงงานน้ำตาลมิตรผลอยู่ที่นั่น ก็ไม่ไกลครับ อำเภอเมยวดีไปอำเภอกุชินาราย ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ เมยวดีไปอำเภอหนองพอก สิบสาม กิโลนะครับ ผมจะเลี้ยวตามรถ ขนอ้อยคันนี้ไปเพื่อไป ศูนย์ราชการนะครับของอำเภอเมยวดี นะครับ ด้านนี้ก็เป็นบ้านเรือนนะครับ บ้านไม้ ไม่มีตึกนะครับ นี่ครับซ้ายมือ นะครับ เป็นศูนย์ราชการ อันดับแรกคือ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมยวดีนะครับ นี่ตั้งอยู่บริเวณที่กว้างขวางมากครับ สนาม กว้าง บริเวณกว้าง อันนี้เป็นตึกบัญชาการนะครับ Police Station สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมยวดีนะครับ ซูมให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้คือป้ายนะครับ ป้ายด้านหน้า เป็นด้านหน้าครับนี่ เป็นป้ายสถานีตำรวจภูธร เมยวดีนะครับ ด้านขวามือจะเป็น สำนักงานนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประจำอำเภอเมยวดีนะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือ ถัดจากสถานีตำรวจมาจะเป็นที่ว่าการอำเภอเมยวดีนะครับ นี่ครับป้าย ที่ว่าการอำเภอเมยวดี ถือว่าเป็นศูนย์ราชการนะครับ มีสถานีตำรวจ มีที่ว่าการอำเภอ นะครับ มีไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็จะมีโรงเรียนมัธยมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องออกไปชมนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูตึก ที่ว่าการอำเภอสักหน่อยนะครับ นี่ครับหลังคาติดแผงโซลาร์เซลล์ ประหยัดพลังงานครับ ทุกวันนี้กำลังนิยมครับ ตามรั้วบ้านหน้าบ้านก็ติด โซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องออกไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ประมาณสักห้าร้อยเมตร นะครับ เพื่อไป ชม โรงเรียนมัธยมนะครับของ ประจำอำเภอเมยวดีนะครับ นั่นคือโรงเรียนเมยวดีพิทยาคมนะครับ โรงเรียนมัธยมมักจะออกจาก ตัวอำเภอหรือออกนอกบ้าน ส่วนมากนะครับ แต่ว่าอยู่ในตัวอำเภอก็มีแต่ส่วนมากแล้วจะเห็นอยู่นอกตัวอำเภอนะครับ ที่เห็นป่า เขียวๆนะครับ ด้านขวามือเป็นวัดป่านะครับ วัดป่าศรีเมยวดี โรงเรียน อยู่ด้านซ้ายมือครับ โรงเรียนนี่ครับรั้วโรงเรียน โรงเรียนเมยวดีพิทยาคมนะครับ เป็นโรงเรียนสามัญนะครับ เปิดตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ นี่ครับ โรงเรียนเมยวดีพิทยาคมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเลี้ยวรถกลับคืนนะครับ ถ้าไปข้างหน้าจะไปอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ประมาณ สิบสาม กิโล เดี๋ยวผมจะกลับรถนะครับ พาพี่น้องเข้าชม อำเภอเมยวดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปชมด้านเทศบาลด้านโรงพยาบาล ผมกลับรถนะครับ ซ้ายมือเป็นวัดป่านะครับ รั้วขาวๆอันนี้เป็นเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเมยวดีพิทยาคม อันนี้เป็นวัดครับรั้วขาวๆวัดป่าศรีเมยวดี นะครับ มีท้าวเวสสุวรรณครับที่ ยืนประจำอยู่หน้าประตู นี่ครับวัดป่า โอ้ ร่มรื่นครับ สมชื่อวัดป่านะครับ ต้นไม้เยอะ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับป้าย วัดป่าศรีเมยวดี อันนี้เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสี่หนึ่งแปด นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสี่หนึ่งแปด นะครับ จะเริ่มจากอำเภอโพนทองนะครับ มาอำเภอเมยวดี แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อำเภอหนองพอก หรือจะมาทางอำเภอหนองพอก ก็ผ่านเมยวดี ไปสิ้นสุดที่อำเภอโพนทองนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ เพราะว่าออกจากตัวเมืองเมยวดีมา ประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ จากที่ว่าการอำเภอ มาตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าซอยนะครับ เพื่อจะไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นด้านของที่ตั้งของเทศบาล ที่ตั้งของตลาดสด ที่ตั้งโรงพยาบาลเมยวดี อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่ว่าการอำเภอ ก็มีบ้านพี่น้องนะครับ อยู่ห่างๆนะครับ อยู่ห่างๆ ไม่หนาแน่นไม่แออัด นี่ครับ เลี้ยวนี่ก็ไปที่ว่าการอำเภอไปสถานีตำรวจ นี่ครับ เป็นบ้านพักนะครับ ด้านนี้อันนี้มาเข้าถนนทางหลวงชนบทร้อยเอ็ด สี่ศูนย์สองแปด นะครับ จากโน่นแหละครับ จากตำบลภูเขาทองมาอำเภอเมยวดี นี่ครับ ทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์สองแปด นะครับ นี่เป็นไปรษณีย์นะครับ เมื่อกี้นี่ไปรษณีย์อำเภอเมยวดีด้านซ้ายจะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอ แล้วก็สถานีตำรวจนะครับ นี่ครับทางเข้าเป็นด้านหลังนะครับ ทางเข้าที่ว่าการอำเภอ ทางเข้าสถานีตำรวจ โน่นครับมองเห็นไฟแดงอยู่ไกลๆด้านขวามือนะครับจะเป็นสำนักงานเทศบาลนะครับนี่ครับ สำนักงานเทศบาลอำเภอเมยวดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ต่อจากเทศบาลมา อันนี้เป็นไฟแดงถ้าตรงไปก็เข้าพวกละไปอำเภอโพนทอง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเพื่อพาพี่น้องไปชมตลาดสด อันนี้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ ของเทศบาลเมยวดีนะครับ ไฟเขียวครับ ข้างหน้าจะเป็นรถคูโบต้านะครับ ช้าหน่อย ผมเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา เพื่อพาพี่น้องไปชมโรงพยาบาลนะครับ อันนี้จะเป็นตลาดสดครับ นี่ตลาดสดครับ เป็นตึกนะครับ ตึก ตึกเก่าๆ ตลาดสดนะครับ ตลาดเช้า ส่วนตลาดเย็นอีกอยู่ที่หนึ่งนะครับ เป็นบ้านห่างๆนะครับ บ้านห่างๆ กาแฟสด ด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าที่เห็นป้ายนะครับ นั่นคือโรงพยาบาลเมยวดีแหละครับ นี่ครับ ตรงเข้าไปนะครับ เป็นประตูทางเข้า นี่ครับ โรงพยาบาลเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมมาด้านนี้นะครับ ผมจะเลี้ยวกลับเข้าตัวอำเภอเมยวดีตรงนี้นะครับ โอ้ เนื้อที่ยังเยอะครับ อำเภอเมยวดีที่ดินนี่ยังว่างเยอะนะครับ ตึกรามบ้านช่องก็จะมีอยู่ถนนสี่เลน แถวแถวปั๊มน้ำมันปตทนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนของพี่น้องห่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อไปออกถนนทางเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ผมเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ที่ดินยังว่างเยอะครับ ว่างเลยครับ อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านหนองเมย หลายหมู่บ้านครับ หลายหมู่บ้าน นี่ครับ ถนนที่ผมตรงเข้าไปโรงพยาบาลเมื่อกี้ นั่นคือตลาดสดนะครับ ตลาดเช้าครับ นี่ครับ ตลาดเช้า ขายทุกอย่างเลยครับ ตลาดเช้าอำเภอเมยวดี ตลาดแลงจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ผมกลับออกมาก็จะเป็นไฟแดงตรงไปเป็นอำเภอหนองพอกนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ไฟเขียวพอดี ผมเลี้ยวกลับเข้า อำเภอเมยวดีย่านเศรษฐกิจย่านที่มีความเจริญนะครับ ด้านบริเวณนี้นะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่น มีตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย มีปั๊มน้ำมันปตท.ถือว่าเป็นบริเวณที่เจริญที่สุดแหละครับ ของอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับ ปั๊มน้ำมันปตท.ครับ มีแห่งเดียวที่เดียวนะครับ ของอำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด ถือเป็นย่านเศรษฐกิจครับบริเวณนี้ ตึกรามบ้านช่องเยอะนะครับ ร้านค้าเยอะ นะครับ ตอนตรงนี้ผมมาครั้งแรกครับ แต่ตอนนี้ผมกลับออกไปนะครับ นี่ครับ ตรงบริเวณนี้ถ้าเลี้ยวขวานะครับ ก็จะเข้าสู่ถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสี่หนึ่งแปดนะครับ ไปอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ นี่ครับ เลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ถนนสองสี่หนึ่งแปด ผมจะตรงไปนะครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทร้อยเอ็ด สี่ศูนย์สองเก้า นะครับ ไปอำเภอโพนทองเหมือนกันครับ ไปอำเภอโพนทองไปได้ทั้งสองทางนะครับ อันนี้เป็นอำเภอเมยวดีอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาชม ด้านนี้ก็จะเป็น ตลาดเย็นนะครับ ตรงนี้ตลาดเย็นตลาดพนมรุ้งนะครับ นี่นี่ครับ ตลาดพนมรุ้ง นะครับ เป็นตลาดเอกชนนะครับ ตลาดเย็น หมู่บ้านแถวนี้ก็เช่นบ้าน บ้านม่วงหวานนะครับ บ้านหนองนกเขียน บ้านหนองสำราญนะครับ บ้านหนองเมย แถวนี้นะครับ แล้วก็จะมีโรงเรียนอนุบาลนะครับ นี่ครับ ตึกโรงเรียนอนุบาลเมืองเมยวดี นี่ครับ โรงเรียนอนุบาลเมืองเมยวดีนะครับ ที่รั้วเขียวๆนี่ ฟ้าฟ้านี่ครับ นี่นี่นี่ โรงเรียนอนุบาลเมืองเมยวดี เดี๋ยวผมจะตรงไปตามถนนทางหลวงชนบทร้อยเอ็ด สี่ศูนย์สองเก้า นะครับ สี่ศูนย์สองเก้า ไปอำเภอโพนทองครับ ถนนเส้นนี้ ไปได้สองทางนะครับ สี่ศูนย์สองเก้า ก็ไปอำเภอโพนทองเหมือนกัน หรือจะไป สองสี่หนึ่งแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเลี้ยวไป สองสี่หนึ่งแปด นะครับ ไปอำเภอโพนทองเหมือนกัน ไปได้หลายเส้นทางนะครับ ไปได้สองเส้นทางนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวตรงนี้ครับ นี่เลี้ยวตรงนี้นะครับ เลี้ยวตรงนี้ก็จะเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทนะครับ ถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์ห้าเก้า ครับ ทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์ห้าเก้า ด้านหน้าจะเป็นสี่แยกนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด ตรงที่ผมพาชมนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสี่หนึ่งแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะตรงไปนะครับ ตรงไปเป็นถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์ห้าเก้า นะครับ จะออกไปบ้านโป่งบ้านบุงเลิศนะครับ แล้วก็ไปอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ